ตัวเองจะถึงหรือยังอ่ะ เขารออยู่หน้าร้านไม่เหมือนครั้งนะ ตัวเองถึงไหนแล้วอ่ะ
เสียงดังอะไรอะหวาน
พี่มิง พี่ดูนั่นสิ นั่นมันโรคจิตนี่ มันแอบถ่ายใต้กระโปรงลูกค้า
ฮะจริงเหรอไหนไหน
หน้าร้านนะพี่
เฮ้ย ทำไงดีวะ
พี่ก็ไปห้ามสิ
จะบ้าเหรอ มีมีดหรือเปล่าก็ไม่รู้ พี่ไม่อยากเป็นข่าวนะว่าพนักงานสุดเท่ ถูกแทงตายคาร้านอ่ะเฮ้ย
ไอพี่บ้า
เอ้า
หรือพี่จะให้หนูไปห้ามเหรอฮะหนูเป็นผู้หญิงนะ พี่เป็นผู้ชายภาษาอะไรเนี่ย รีบไปสิ ไป วิ่ง
โอ้ยก็ได้วะ ทำไงดีวะทำไงดีวะ พี่คิดออกละ
ใกล้ถึงแล้วเหรอ โอเคโอเคเดี๋ยวเขาเดินไปเลยนะ โอเคค่ะ
คุณทำอะไรเนี่ย
ก็ ก็มึงมาโรคจิตอ่ะ อย่ามีหน้ามาถามอีก รีบออกไปจากร้านเลยนะ เสียลูกค้าหมด
เดี๋ยวก่อนนะผมโรคจิตตรงไหนเนี่ย
หยุด กูมีไม้กวาดนะเว้ย ถ้ามึง ก้าวเข้ามาอีกก้าวเดียว หัวมึงแตกแน่
คุณฟังผมอธิบายก่อนได้ไหมผมไม่ได้ทำเหมือนที่คุณคิดเลยนะ
ยังจะต้องฟังอะไรอีกฮะ แกไม่ต้องมาแก้ตัวเลยนะ ฉันเห็นเต็มสองตาว่าแกแอบถ่ายใต้กระโปรงผู้หญิง
ผมผมไม่ได้ถ่ายนะคุณผมแค่ ถ่ายแก้วกาแฟของคนใจดีที่ให้ผมมาเมื่อกี้
แกโกหก โทรศัพท์แพงขนาดนั้นอะใครจะให้ นอกจากแกจะเป็นโรคจิตแล้วยังเป็นขี้ขโมยอีกเหรอเนี่ย แต่ดูจากสภาพของแกอะ ก็คงเพิ่งออกจากคุกแน่เลย
คุณครับผมไม่ได้โกหกผมพูดจริงๆนี่ไงหลักฐานเนี่ย
ฉันไม่เชื่อ แกไม่ต้องมาแถ ฉันแจ้งความจับแกแน่
ไม่ต้องแจ้งความหรอกครับ
คุณมิงเหรียญ
เขาพูดความจริงครับ
คุณมิงเหลียน
เฮ้ย หยุดนะเว้ย เฮ้ย หยุดนะเว้ย
นี่ใช่กระเป๋าคุณหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยผมไว้
ไม่เป็นไรครับผมยินดี งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เอ้ยเดี๋ยวครับ นี่คือค่าตอบแทนที่ช่วยผมครับ
ไม่เป็นไรครับผมทำดีไม่หวังผลครับ
คุณนี่เป็นคนดีจริงๆเลยนะครับ เฮ้อเอางี้ไหมครับเดี๋ยวคุณเลิกเก็บขยะแล้วก็ไปทำงานที่ร้านผมไหม
จริงเหรอครับ
จริงครับ นี่คือชื่อร้านของผมนะครับเดี๋ยวคุณตามที่อยู่นี้ไป
ครับ
แล้วก็ นี่คืออมือถือเดี๋ยวคุณไปถึงแล้วเนี่ยโทรมาเบอร์นี้นะครับ
ได้เลยครับผมขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ผมต้องขอโทษด้วยครับที่ เอาไม้กวาดกวาดใส่คุณน่ะ
ฉันก็ขอโทษนะคะที่เข้าใจคุณผิดไปอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับ สภาพการแต่งตัวผมก็ดูโรคจิตจริงอะครับ ผมไม่โกรธพวกคุณหรอกผมเองต้องเป็นฝ่ายขอโทษมากกว่าที่ทำให้พวกคุณเข้าใจผิดอะครับ
แบบนี้ คุณหมิงเหลียนจะไล่พวกเราออกไหมครับ
ไล่ออก เออคุณหมิงเลียนคะ อย่าไล่เราสองคนออกเลยนะคะ
ผมไม่ไล่พวกคุณออกหรอกครับ คุณสองคนไม่ทำอะไรผิดสักหน่อย แต่ต่อไปถ้าจะตัดสินใจทำอะไรเนี่ยอยากจะให้ทั้งสองคนคิดดีๆนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะทำถูกแต่ถ้าทำผิดที่เนี่ยเราก็จะกลายเป็นคนผิดนะครับ ส่วนคุณเนี่ย ถึงแม้ว่าจะถูกเขาทำร้ายยังไงแต่คุณก็ไม่โกรธเขา แถมยังบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนผิดอีก คุณเนี่ยเป็นคนดีที่ขาดโอกาสจริงๆเลย วันนี้เนี่ยคุณจะได้รับโอกาสแล้วนะครับ
โอกาสอะไรเหรอครับ
ก็ผมจะรับคุณเข้าทำงานที่นี่ไงครับ
จริงด้วย จริงเหรอครับรับผมจริงเหรอครับ
เดี๋ยวคุณไปอาบน้ำนะครับแล้วก็ใส่เสื้อตัวนี้ซะ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ มิ้งหวาน เดี๋ยวสอนงานเขาด้วยนะครับ แล้วถ้าเสร็จแล้วเนี่ยตามผมเข้าไปในร้านด้วย
ได้ครับ
พวกโง่เว้ย กูทำตัวเป็นคนดีนิดหน่อยเนี่ยก็เชื่อกูหมดแหละ <laughs> ก็หนูทั้งเซ็กซี่ขนาดเนี้ย ใจพี่อดใจยังไงไหว อืม <laughs> มือถือมันก็ดีอย่างนี้จริงๆเนาะ <laughs> ก็ว่าทำไมมีคนใช้เยอะ <laughs> งั้นรูปหนูเนี่ยพี่ขอเก็บแล้วกันนะจ๊ะ
คุณมีครับ
ครับ
หลังจากนี้เนี่ยคุณคอยจับตาเขาไว้ อย่าให้คลาดสายตาเลยนะครับ ถ้าเขาทำผิดเมื่อไหร่เนี่ยคุณรีบเก็บหลักฐานให้มากที่สุดเลย
ทำไมล่ะครับ
อยู่ไหนของมันวะ โชค ไหนวะ <laughs> นี่เลยกูได้โทรศัพท์ใหม่ได้กาแฟแล้วด้วยและที่สำคัญเนี่ย นี่เลย <laughs> เอาไปส่วนต่างมึง
เราอยู่ด้วย
นี่ใช่เปล่าคุณหรือเปล่าครับ
พันเดียว
เออน่าเอาไปก่อนเนี่ยกูได้ทำงานร้านเขาแล้วนะเว้ย รับรองเดี๋ยวกูไปขโมยมาให้เพิ่ม
นี่ คุณหมิงเหลียนรู้ความจริงทั้งหมดเลยเหรอครับเนี่ย แล้วคุณหมิงเหลียนรับเขาเข้ามาเป็นพนักงานร้านเราทำไมล่ะครับ ทำไม ไม่จับส่งตำรวจไปเลยอ่ะ
ผมต้องการเก็บหลักฐานให้มากที่สุด ทำให้เขาเนี่ยดิ้นไม่หลุดและโดนหลายข้อหา ถ้าเขาอยู่ที่ร้านเราเนี่ยเราจัดการได้ง่ายครับแต่ถ้าเขาไปที่อื่นเนี่ยเขาอาจจะไปหลอกคนอื่นได้ ยังไงผมฝากคุณมิ่งด้วยนะครับ
ได้ครับผมเข้าใจคุณหมิงเหลียนละ ผมจะคอยเฝ้าระวังไม่คลาดสายตาเลย คนเราเนี่ย จะไว้ใจใครได้นี่ยากจริงๆเลยนะครับ
ใช่ครับยังไงผมฝากคุณไปบอกคุณหวานให้ระวังตัวด้วยนะครับ
ได้ครับ จะหนีไปไหนเหรอไอ้ชู
ครั้งเนี้ยแกดิ้นไม่หลุดแน่ เพราะฉันถ่ายคลิปพฤติกรรมของแกเก็บไว้หมดละ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับทุกคนทุกคนกำลังเข้าใจผมผิดอยู่นะครับ คุณมิงเหลียนผมอธิบายได้ให้ฟังได้นะครับ
คุณจะอธิบายยังไงคุณชู
คือเรื่องมีแค่คุณมิงเหลียนคือที่ผมถ่ายเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
เลิกโกหกเถอะคุณชู ผมรู้จักคุณตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันแล้ว วางแผนวิ่งราวกับเพื่อนแล้วแกล้งทำเป็นคนดี แอบถ่ายใต้กระโปรงผู้หญิง แล้วมาโกหกหน้าตาย มาคราวนี้ก็ไปแอบถ่ายลูกค้าในห้องน้ำหญิงอีก
คือ คือ ไอ้ไอ้สองตัวนี้ครับคุณมิงเหลียนไอ้สองตัวเนี้ยมันเกลียดขี้หน้าผมครับมันเลยวางแผนบอกผมให้ทำเรื่องชั่วๆอย่างนั้นผมไม่อยากทำเลยครับจริงๆนะครับ
หลักฐานทั้งหมดเนี่ย มันอยู่ในมือผมหมดแล้ว จริงๆผมก็แอบคิดนะ ว่าถ้าคุณมาอยู่กับผมเนี่ยคุณจะกลายเป็นคนดี แต่ที่ไหนได้ นี่คุณเพิ่งมาทำงานแค่วันแรก แค่วันแรกคุณก็แสดงพฤติกรรมแบบเดิมให้ผมเห็นอีก
คุณเหลียนครับผมขอโทษนะครับคือผมผิดไปแล้วครับ ผมสัญญานะครับว่า หลังจากเนี้ยผมจะไม่ทำอีกแล้วครับผมจะกลับตัวเป็นคนดีจริงๆนะครับนะครับคุณเหลียนครับ ผมขอโอกาสนะครับคุณเหลียนนะครับนะครับนะครับ
โอกาสไม่ได้มีมาบ่อยๆเมื่อมันลอยมาแล้วถ้าคุณคว้าไม่อยู่ มันก็จะลอยผ่านไป แต่ผมจะให้โอกาสคุณอีกครั้งสุดท้าย
จริงนะครับคุณมิงเหลียน
จริงครับ
นี่มันอะไรกันนะครับ
ผมให้โอกาสคุณไปแก้ตัวในคุกแล้วกันนะครับ
อย่านะครับคุณมิงเหลียนอย่านะครับอย่าอย่า